กราบสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศงามแรงๆครับพี่น้องที่พัทยาสาย 3ครับ นี่ครับ งานมหกรรมชอบชิมชิวครับนี่ พาชมบรรยากาศครับงามแรง นี่ครับพระอาทิตย์กำลังตกดินเลยครับนี่ ฟังนี่ครับ สวยงาม กำลังสวยงามครับ ชอบบรรยากาศครับรอบๆ นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้างานครับ มหกรรมชอบชิมชิวครับ พัทยาสาย 3จังหวัดชลบุรีครับ ไฟแสงสี ชิงซามาหมุนคาบัมหลายๆอย่างครับกับของกินของใช้เยอะแยะมากมายครับ เดินทางมา ช็อปมาซื้อของครับ พอเดินเข้ามาปุ๊บมาหัวสุด งานทางพี่ครับลานสถานที่จอดรถนะครับมาสุดพี่ปุ๊บ เดินมาเขาประตูครับเขาประตูมาชมรับชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
หมอลำสดๆมาจากบ้านเฮา ทางตรงจากโกสุม หมอลำสดๆพี่น้อง
หมอลำมีนังเกาะ
หมอลำสดๆเลย
จากไส
จากโกสุม
จากโกสุม
บ้านเฮาอีสานบ้านเฮา
หมอลำสดๆเลยครับ
หมอลำสดๆแรงมาเลย โตแท้ๆ
ครับขณะนี้ทีมงานกำลังเร่งมือครับเช็คระบบสายสัญญาณครับติดระบบไฟครับใกล้เสร็จแล้วครับ
แต่มันปลาคอกับปลาคอสดๆ
มื้อนี้บัตรราคา200นะครับเริ่มแสดงตั้งแต่1 ทุ่มนะครับ ฮอดเที่ยงคืนครับ ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ใกล้แล้วละบัตรราคา200นะครับ นี่ ช่วงนี้ก็ชม วิวด้านมุมสูงครับวิวสวยๆเลยครับ
พวกหลานเนี่ย
สวยงามบรรยากาศดีมากครับ อย่าลืมเดินทางมาให้กำลังใจทีมงานครับพี่น้องมากันหลายๆครับ มื้อนี้ถ้าไผมาบ่สามารถมา หน้างานได้นะครับ ก็มีบัตรกลุ่มปิดนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนจุดๆๆนะครับนี่ เห็นบอโจพาเว้าดอกแฟนจุดๆๆครับ ทักไปสอบถามทางด้านแอดมินได้เลยครับ ซึ่งราคาบัตรก็จะประมาณ 1 วัน 100 2 วัน 276 6 วัน 555 แต่ตอนนี้ก็เหลือ 5 มื้อแล้วครับ 5 มื้อแล้ว ราคาก็น่าจะปรับเปลี่ยนนะครับ ทักไปสอบถามได้ สิเบิ่งมื้อเดียวก็ได้ เบิ่งสองมื้อก็ได้ครับ แจ้งทางด้านแอดมินได้เลยครับ นี่ครับ ไลฟ์สดโดยทีมจูดี้ไลท์ นี่ครับ พื้นที่สวย นี่ครับ อาจจะทะแยงทะแยงไปแหน่จักหน่อยครับ เพราะอยู่ด้านมุมที่บ่สามารถทำการแสดงได้เต็มที่นะครับ อาจจะเสียงได้บ่เต็มที่เช่นกันนะครับ แต่ก็มีกำหนดเวลานะครับ เพราะว่าเราเคยมาหลายเทื่อแล้วครับ เคยมาหลายเทื่อแล้ว สองเทื่อที่บอลมาตั้งอยู่มุมพุ้นครับ เวทีตั้งอยู่มุมพุ้น สองครั้งแรกที่บอลมาตั้งอยู่มุมพุ้นครับ สองครั้ง แล้วฤดูกาลที่แล้วครับ ตั้งอยู่มุมนี้ครับ นี่ มุมเนี่ย มุมนี้เลย แล้วมาฤดูกาลนี้ครับ ย้ายมาตั้งตรงนี้ครับ เพราะว่าหันไปทางนี้ก็บ่ได้ครับ หันไปทางนี้ก็บ่ได้ หันไปทางนี้ก็เป็นอาคาร ทุกที่สถานพื้นที่ครับ อาจจะใช้เสียงได้ ก็เลยใช้เสียงได้บ่ค่อยดึกครับ เที่ยงคืนก็ถือว่าสมมาพาควรนะครับ แต่ว่าปกติเฮาเล่นไหลได้นะครับ ปกติเฮาเล่นประมาณเที่ยงคืน ตี 1 ฮอดตี 1 ตี 1 กว่าๆ ก็มีครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่รู้ว่าจะประมาณใดนะครับ แต่ว่า สามารถรับชมได้เต็มอิ่มครับ เต็มอิ่มกับโชว์หลักๆ ของทีมงาน ทั้งรันสคริปต์ใหม่ โชว์ใหม่ ที่หลายๆ ท่านก็เห็นมาแล้วนะครับ ซึ่งความม่วนซื่นโฮแซวแน่นอนครับพี่น้อง เดินทางมา เหลือแต่แสงสว่างครับ พระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะลงบังอาคาร น่าจะลงบ่ทันสุดนะครับ บังอาคารอยู่ แต่ว่าวิวนี่สวยงามครับ ได้ขึ้นไปเทิงตึกคือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ เทิงๆ เลย ถ่ายลงมาเห็นเบิดเลย วิวคือสิสวยงามอะ อยู่สูงๆ สิ ขนาดอยู่เทิงนั่งร้านของเวทีบอลก็ยังว่าสวยงามนะบรรยากาศดี ซึ่งบอลกะเสร็จภารกิจแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของจันแบงครับ ไฟเปิดแล้ว ไฟติดไปแล้วครับ ไฟสนามติดเบิดแล้ว นี่ครับ โอ้ สุดยอดครับ มื้อนี้ก็จะหาย่างเลาะจักหน่อย แล้วก็มานอนพักผ่อนนะครับ มื้ออื่นเราเดินทางต่อครับ ตลาดสมพร เจอกันครับได้เจอกันแท้แน่นอนครับ ข้างเวทีก็มีได้พี่น้องลิงสองตัว ลิงสองตัว
โอ้ไฟถึงคืองาน
นี่ข้างหลังนี่
โอ้งานใหญ่เลย
งานใหญ่ครับ มหกรรมช็อปชิมชิลครับ มีงานหลายมื้อนะครับไล่ตั้งแต่วันที่30บ่
คนแค้นก็มา
29หรือ30
คนแค้น
ประมาณนี้แหละครับ29 30ฮอดวันที่7ของกินของใช้หลายของเล่นก็หลายครับ บรรยากาศ นี่ระบบไฟก็ ยังเหลือบ่หลายครับใกล้เสร็จแล้ว ตอนนี้ไล่ต่อสายสัญญาณ ใกล้พร้อมแล้ว อาจารย์นักดนตรีก็เริ่มขึ้นมาติดตั้งอุปกรณ์แล้วครับ ส่วนบอลก็สิใกล้สิได้ลอยไปอาบน้ำนอนพักผ่อนครับ มื้อนี้นอนเบิดมื้อ บ่ว่าข้าวมาลากสายบ่ว่าข้าวไปนอน ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ